พร้อมจะอาบน้ำหรือยังราพันเซล โอ้ไม่ แมงมุม มันยังอยู่ตรงนั้นไหมอะ ตอนนี้เธอพร้อมจัดการกับเจ้าแมงมุมแล้ว เอาเลย เธอทำได้ เธอจะทำยังไงต่อละทีเนี้ย เย้ แมงมุมหายไปแล้ว นี่มันผ่านไปสัปดาห์หนึ่งแล้วนะ ฉันคิดว่าเธออาบน้ำได้แล้วล่ะ เป่าลูกโป่งฟองอากาศสนุกจังเลย นั่นมันไม้กายสิทธิ์ของราชินีหิมะใช่ไหมอะ เธอแน่ใจนะว่าเธอใช้เวทมนต์เป็นน่ะ ว้าว ลูกโป่งอันใหญ่มากเลยราพันเซล เธอต้องเอาเขาออกมานะ เธอต้องลองใช้วิธีอื่นแล้วล่ะ คิดอะไรออกบ้างไหม ใช่แล้ว เวทมนต์จะทำให้ลูกโป่งแตก โอ้ไม่ บีสกำลังลอยหายไปแล้ว ฉันคิดว่าราชินีหิมะอยากได้ไม้กายสิทธิ์ของเธอคืนนะ ลูกโป่งแตกแล้ว เยี่ยมมาก เธอช่วยบีสไว้ แต่เธอสองคนต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้นะ ราตรีสวัสดิ์หนูน้อยหมวกแดง ราตรีสวัสดิ์สโนไวท์ ราตรีสวัสดิ์โรบิน โรบิน เธอแน่ใจนะว่านี่เป็นไอเดียที่ดีอะโรบิน ฉันคิดว่าเธอควรนอนพักนะ ตื่นได้แล้วจ้า อรุณสวัสดิ์ โรบิน หมดเวลานอนแล้ว เธอเล่นทั้งคืนเลยงั้นหรอ ไง โรบิน อยากเล่นมา โอ้ อุ๊ปส์ ทำไมเธอไม่ลองเป็นผู้รักษาประตูล่ะ เอ้า อย่างน้อยเขาก็รักษาประตูได้นะ เอ๊ โรบินเป็นอะไรน่ะ เขาดูไม่สบายนะ เอ๊ะ คิดอะไรออกหรอสโนไวท์ ไปโรงพยาบาลกันเถอะ ไม่เอานะโรบิน พวกเขาพยายามจะช่วยเธอนะ รุนแรงเกินไปหรอ เขาไม่มีไข้นะ ลองวิธีอื่นกันเถอะ ฉีดยา เตียงนี้ดูสบายจังเลย โอ้ ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าเขาต้องการนอนหลับพักผ่อนนะ ปล่อยให้เขานอนเถอะ ได้เวลาดูหนัง ต้องสนุกมากๆแน่เลยราพันเซล โอ้ เธอจะดูหนังน่ากลัวหรอ แมงมุม อ้า ราพันเซล เธอต้องเข้มแข็งไว้ ฉันไม่คิดว่าจะใช้อันนี้นะ แต่ก็ไปกันเลย แมงมุมหายไปไหนนะ โอ้โอเจอแล้ว เกือบไปแล้วสิ นี่ไง ไอเดียเจ๋ง มาจับแมงมุมกันเถอะ อย่าส่งเสียงล่ะ นั่นล่ะ สุดยอด ทีนี้ก็ดูหนังได้แล้ว วิ่งราพันเซล วิ่ง ระวังนะบีส มีแมงมุมอยู่แถวนี้ มันมาอีกแล้ว ไม่นะบีส อย่าปล่อยมันนะ เธอไม่กลัวแมงมุมหรอกหรอ ไม่ เดี๋ยวก่อน อย่าฉีดยาใส่แมงมุมผู้น่าสงสารนะ โอ้ดูสิ เขาน่ารักมากเลย มันก็แค่อยากจะมาดูหนังกับพวกเธอเท่านั้นเอง เฮ้ย แล้วของแมงมุมน้อยล่ะ น่ากินจัง ราชินีหิมะน่าจะมาถึงได้แล้วนะ พวกเธอดูอะไรกันอยู่หรอ หนังผีหรอ น่าสนุกจัง ทำไมนานจังเลยนะ ราชินีหิมะ ดูเหมือนเธอจะไม่รับโทรศัพท์นะเจ้าหญิงเงือกน้อย ว้าว คืนนี้ฝนตกหนักมาก ไม่มีใครรับสายเลย แปลกจัง พวกเขาโทรมาอีกแล้ว ไม่ต้องกลัวนะเจ้าชาย ก็แค่โทรศัพท์เอง ดูเหมือนทีวีจะเสียนะ มีคนมาที่ประตู ต้องเป็นราชินีหิมะแน่ๆ ผี เดี๋ยวนะ ก็แค่ราชินีหิมะเอง รถคันนี้เจ๋งสุดๆไปเลยหนูน้อย เธอไปได้มาจากไหนน่ะ ฉันคิดว่าซินเดอเรลล่าอยากจะเล่นด้วยนะ เฮ้ย หยุดตีกันได้แล้ว พวกเธอจะทำมันพังนะ โอ้โอ้มันควบคุมไม่อยู่แล้วอะเธอต้องช่วยเขานะซินเดอเรลล่า แจกัน ระวังบีส โอ้ยเลอะเทอะไปหมดเลยอะ โอ้ไม่ มันจะทำของพังหมดเลยอะ มันพุ่งตรงไปหากรุ๊ปกรุ๊ปแล้ว ไม่นะเธอจะชนแล้ว ฉันคิดว่าพวกเธอมีปัญหาแล้วล่ะสาวๆ มันเป็นรถของเบล ไม่ไม่ พวกเธอต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงนามว่าเบล เธอเป็นหญิงสาวที่เรียบร้อยและแสนฉลาด และเธอรักคริสต์มาส นั่นอะไรนะ หนุ่มน้อยขนดกคนนี้คือบีส บีสอยากจะเป็นเพื่อนกับเบลมากๆเลย แต่เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เพื่อที่จะไม่ทำให้เบลตกใจกับพฤติกรรมประหลาดของเขา และวันนั้นเองหลังจากทำให้เบลตกใจอีกครั้ง บีสเห็นเจ้าชายรูปงามคุยกับสโนไวท์ เขามีเสน่ห์แล้วก็มีอารมณ์ขัน นั่นทำให้เธอหลงเสน่ห์ของเขาเข้าเต็มเปา เมื่อได้เห็นเจ้าชายทำแบบนั้นแล้ว บีสก็เกิดไอเดีย เจ้าชายจะช่วยสอนให้เขาชนะใจเบลได้ ได้โปรดเถอะเจ้าชาย ช่วยสอนวิธีทำให้ผมเป็นเพื่อนกับเบลที บีสขอร้องด้วยน้ำเสียงวิงวอน ด้วยความมั่นใจในเสน่ห์ของตัวเอง เจ้าชายตอบว่า นี่ดูเหมือนเป็นงานหนักเลยล่ะ แต่ฉันจะช่วยนาย ดังนั้นเจ้าชายจึงรับคำขอร้องของบีส และติวเข้มบริหารเสน่ห์ก็เริ่มขึ้น นี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยอันยาวนานและไม่คาดฝันสำหรับทั้งคู่ แสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองของนาย เจ้าชายบอกกับบีส คริสต์มาสเป็นเวลาที่เหมาะมากที่จะทำความรู้จักเพื่อนใหม่ ด้วยของขวัญ เธอจะเอาชนะใจใครก็ได้ เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญนะ เพื่อน ด้วยทักษะอันยิ่งใหญ่ของเขา เจ้าชายเสกของขวัญพิเศษให้กับสโนไวท์และมอบให้กับเธอ สโนไวท์ประทับใจในท่าทีอันสง่างามของเขา เธอกล่าวว่า เธอช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน เจ้าชาย เจ้าชายรูปงาม ถ้าอย่างนั้นเธอช่วยติดของตกแต่งเหล่านี้ได้ไหม ฉันจะมามัวทำอะไรโง่ๆแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ ฉันต้องไปช่วยบีส เขาตอบด้วยความรำคาญอย่างไม่ใยดี สโนไวท์ตกตะลึง ดูเหมือนว่าเจ้าชายรูปงามจะมีเสน่ห์เฉพาะบางเวลาเท่านั้น ตาของบีสแล้ว ฉันดูเจ้าชายทำมาแล้ว จะยากแค่ไหนกัน เขาพูดอย่างแน่วแน่ ในขณะที่กำลังมองหาของเพื่อมอบให้กับเบล มีอะไรงั้นหรอบีส โทษทีนะ ตอนนี้ฉันกำลังยุ่ง เบลพูดอย่างเคืองๆ เธอไม่อยากโดนแกล้งอีกแล้ว บีสตั้งใจ ตอบออกไปพร้อมกับเผยความในใจว่า ฉันเอาของขวัญมาให้เธอนะ เบล หวังว่าเธอจะชอบมัน นั่นมันขยะชิ้นโตนี่ เบลช็อกกับกลิ่น แล้วก็รู้สึกรังเกียจ บีสผู้น่าสงสาร เขาอยู่ตัวคนเดียวในป่าเป็นเวลาหลายปี เขาเลยไม่รู้ว่าการให้ของขวัญที่เหมาะสมต้องทำยังไง ฉันก็ทำตามคำแนะนำของเจ้าชายแล้วนี่นาทำไมเบลยังเกลียดเราอยู่อ่ะ เขาถามตัวเอง ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงดังมาจากที่ใกล้ๆที่ไหนสักแห่ง บีสเริ่มมองดูรอบๆ นั่นมันเจ้าชายกับสโนไวท์ เธอขอความช่วยเหลือ แต่เขาไม่สนใจ เขาสนใจแต่ตัวเองเท่านั้น เหนื่อยหน่ายและรำคาญ สโนไวท์จึงจากไปในที่สุด เจ้าชายไม่ได้รู้เลยว่าอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ในตอนนั้นเองบีสรู้แล้วว่า บางทีเจ้าชายอาจจะไม่ใช่ ครูที่ดีที่สุดสำหรับสิ่งที่เขาต้องการจะเรียนรู้ บางทีฉันน่าจะทำตามวิธีของตัวเอง ตรงนี้เกือบพร้อมแล้ว เบลแค่ต้องวางดวงดาวลงบนยอดของดอกไม้ โอ้ไม่ บันไดไม่มั่นคงพอ และเบลกำลังจะร่วงลงมา แต่ทันใดนั้น บันไดก็หยุดสั่นไหว บีสนั่นเองที่ทำให้มันหยุด เบลไม่อยากจะเชื่อสายตา ฉันคิดว่าเธอน่าจะต้องการความช่วยเหลือน่ะ และฉันก็ขอโทษด้วยที่ทำให้เธอรำคาญก่อนหน้านี้ เขาพูดอย่างเขินอาย แฮปปี้ เบลวางดวงดาวบนยอดเรียบร้อยแล้ว และกระโดดลงมาพบเขา ขอบคุณบีส นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการ ตอนนี้ภารกิจสิ้นสุดแล้ว ได้เวลาสนุกกัน เบลขอให้บีสเล่นกับเธอ และพวกเขาก็มีวันคริสต์มาสที่วิเศษที่สุดเลย ร้านอาหารร้านนี้หรูจังเลยนะออโรรา แต่พนักงานเสิร์ฟหายไปไหนนะ นี่ไงโรบินฮูดมาแล้ว ตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมะ ปลาสำหรับออโรรา เดี๋ยวก่อนโรบิน ออโรราเปลี่ยนใจแล้ว ไม่เดี๋ยวก่อน จริงๆเธออยากกินจานนี้มากกว่า เชฟ ออโรราสั่งซุปจานเด็ดประจำร้าน ตื่นตื่นเจ้าหญิงนิทรา อืม ดูน่าอร่อยจัง เธอมีรสนิยมจังออโรรา โอ้ไม่ ซุปร้อนจนลวกปากเลย พนักงานเสิร์ฟดูเหมือนว่าออโรราโดนซุปลวกปากนะ คุณช่วยได้ไหมราชินีหิมะ เจ๋งไปเลย ซุปไม่ร้อนลวกปากมาแล้วจ้า แย่แล้ว ซุปยังร้อนเกินไป ราชินีหิมะ ขอเย็นกว่านี้อีก เยี่ยมไปเลย ฉันว่าเธอต้องชอบแล้วล่ะ สงสัยจะเย็นเกินไป ใช่ไหมออโรรา เธอชอบเลย ซุปไอศครีม สวัสดีราพันเซล ว้าว ผมของเธอดูดีจัง สวยมาก นั่นอะไรน่ะ นั่นสิ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ราพันเซล ฉันคิดว่านั่นมัน คือเหานะ อี ฮะ ฉลาดมากราพันเซล ตอนนี้เธอดูดีสุดๆเหมือนเดิมแล้ว แก้ปัญหาเรียบร้อย โอ้โอดูเหมือนว่าเธอจะมีเหาจริงๆด้วย เธอไม่ได้อาบน้ำบ้างหรือเปล่า เธอต้องจัดการกับมันนะ ดูเหมือนพวกมันจะหายไปแล้วนะ นี่มันแย่กว่าเดิมอีก ว่าแต่พวกมันมาจากไหนกันนะ เยี่ยมเลยราพันเซล น้ำและสบู่จะทำให้เหาหายไป ข่าวดีก็คือตอนนี้เธอหวีผมได้อีกครั้งแล้ว เหมือนว่านั่นจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ แปรงของเธอล่ะ เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้เลยนี่นา หายไปไหนแล้วนะ เฮ้ยแปลกมาก รอยเท้า มีบางคนเอาแปรงของเธอไป ตามรอยเท้านั่นไป รอยนี้พาเราไปที่ ห้องนอนของบีส มีอะไรหรอราพันเซล ยี่ บีสแอบเอาแปรงสุดที่รักของเธอไปใช้ แล้วเหาก็ติดมาที่แปรงนี้ด้วย มาจบปัญหานี้กันเถอะ ใช่เลยราพันเซล ถูแรงๆ เอาให้บีสสะอาดสุดๆ ว้าว ดูคุกกี้พวกนี้สิโรบิน เธอหิวไหม เธออยากจะกินสักชิ้นใช่ไหมล่ะ ไม่โรบิน อย่ากินให้หมดในทีเดียวสิ ทำไมถึงทำแบบนี้นะ ทีนี้เธอก็จะ สะอึก ไม่เอานะโรบิน ใจเย็นๆสิ เห็นไหมโรบิน แค่สะอึกเอง เล่นใหญ่จริงๆเลย ดื่มน้ำสักแก้วก็น่าจะช่วยได้แล้วนะ อุ๊ปส์ โอ้ไม่นะ สโนไวท์ก็สะอึกไปอีกคนแล้ว บีส เธอต้องช่วยโรบินและสโนไวท์นะ พวกเขาสะอึกไม่หยุดเลยอะ บีสจะทำอะไรน่ะ ทำให้ตกใจเหรอ ไอเดียเจ๋ง โอ้ เธอน่ารักเกินไปบีส โอ้ไม่ เหยื่อสะอึกอีกคนแล้ว เพื่อนๆของเธอกำลังสะอึกกันไม่หยุดอลิส เธอต้องช่วยพวกเขานะ อ่ะแมงมุม เดี๋ยวนะ นั่นไม่ใช่แมงมุมจริงซะหน่อย มันเป็นแค่ของเล่น ของจริง แมงมุมของจริง เธอนี่ร้ายจริงๆเลยอลิส เฮ้ย มันได้ผล ไม่สะอึกกันแล้ว เย่ แมงมุมช่วยทุกคนไว้ เอาอีกแล้วเหรอ?